สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมนาย Nephilim Nia นะครับ ห่างหายไปนานครับ เพราะว่ามัวแต่ไปนั่งฟาร์มหาของที่ Flame Totem นะครับ ตอนนี้จะมาแนะนำ build ใหม่ครับ คือ build ชินโซดริลเน็ก Ice Shot ครับ สำหรับหลักการง่ายๆของ Ice Shot กับชินโซเนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกันได้ก็คือถ้าเกิดเรา ยิงจ่อจ่อมอนเนี่ยมันจะ damage จะเพิ่มขึ้น 100%นะครับ แล้วที่เราใช้ดิวเน็กด้วยเพราะว่าเราต้องการให้Ice Shot ของเรายิงทะลุครับด้วย Gem Pierce Gem Pierce เนี่ยมันจะทำให้โอกาสของ projectile ที่เรายิงออกไปเนี่ยทะลุได้ครับ แล้วทีนี้ Ice Shot เนี่ยถ้าเกิดเรายิงทะลุ เวลาเรายิงเข้าไป Ice Shot นัดแรกมันจะมีระเบิดครับข้างหลังมอน มันจะระเบิดกระจายออกไปข้างหลังมอน ซึ่งมอนตัวที่อยู่ข้างหลังตัวนั้นมันก็จะโดน damage ด้วยครับ แล้วเวลาเรายิง pierce ไปเนี่ย มันจะสามารถทะลุได้แล้วก็ระเบิดได้อีกครั้งหนึ่งครับ ยิ่ง pierce เยอะๆ ตัวมอนด้านหลังจะยิ่งโดน damage คูณไปหลายเท่าครับ อย่างสมมุติว่า Ice Shot ของผมตอนนี้ 17,400 นะครับ 17,400 มอนตัวแรกที่โดนจะโดน 17,400 แล้วทีนี้มันจะระเบิดไปอีก 17,400 ส่วนลูกธนูที่ pierce ไปมันก็จะไปโดนตัวที่ 2 ซึ่งก็จะระเบิดอีก 17,400 ตัวที่ 2 ก็จะโดน 2 เท่า ส่วนตัวที่ 3 ก็จะโดน 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวนมอนที่ pierce นั่นทำให้ build นี้สามารถทำ damage ได้อาจจะเป็นแสน สำหรับ key item นะครับ คือ 1 เลยชินโซครับ ธนูอันนี้นะครับ roll สูงสุดอยู่ที่ 180%นะครับ ค่าความเสียหายกายภาพ ความสามารถของมันคือเพิ่มความเสียหายธนูขึ้น 100%เมื่อโจมตีจากระยะใกล้ ทำให้เมื่อเรายิงใกล้ๆเนี่ย จาก damage 17,000ของผมจะกลายเป็น 4 เป็น 24,000ครับ ขอโทษครับ เป็น 24,000เนี่ย แค่นี้ก็แรงแล้วจริงไหม และทีนี้ดิวเน็กครับ ความสามารถของดิวเน็กซึ่งหลายๆ คนอาจจะเห็นว่ามันเป็น unique แค่เลเวล36ทำไมมันถึงดีจัง ใครบางคนขายเงินนอกตั้ง 800 อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ความสามารถของมันก็คือการที่projectile ยิงทะลุเนี่ย มันจะไปเพิ่ม damage ให้ ธนู damage เราครับ สมมุติว่าเราสามารถทำ projectile ยิงทะลุได้ 100%มันก็จะเพิ่ม damage ของเราไปอีก 100%นะครับ แต่เป็น damage ตัวต้น ซึ่งก็จะเพิ่มประมาณ 3-4 พันครับ แล้วก็ key อีกชิ้นหนึ่งคือแหวน Pyre Ring ครับ อันนี้จำเป็นจะต้องใส่ไหมผมว่ามันไม่ต้องเป็นก็ได้ แต่ว่า ไอแหวนตัวเนี้ยมันจะเพิ่มความเสียหายไฟไหม้ขึ้น ซึ่งมันจะ support กับ ออร่าที่ชื่อว่า Halo of Ash ครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตีมอน Overkill Overkill คือการ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ overkill คือการที่เรายิงมอนสมมุติมอนเลือดเหลือ1แต่เรายิงไป 17,000 ซ้ำอีกรอบหนึ่งอะครับ อัน damage อีก 16,000 กว่าๆที่มันเกินมาเขาเรียก overkill ไอ้ damage overkill เนี้ยมันจะไปเผามอนอยู่รอบๆทำให้มอนรอบๆต่อให้เรายิงตายแค่ตัวเดียวมอนรอบๆก็จะโดน overkill ไปด้วย นั่นแหละครับคือความสามารถของ Herald of Ash ซึ่งเราสามารถใช้ความเสียหายไฟไหม้เนี่ยเพิ่ม damage มันได้ ซึ่งถ้าไม่มียังไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะ key จริงๆมีแค่ ChinSol กับ Drill Neck ครับ ส่วนเสื้อผมใช้เสื้อ Tabula 6 ลิงก์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วใช้แค่ 5 ลิงก์ก็ได้คือ Ice Shot Add Fire Damage Weapon Elemental Damage Pierce ครับ แล้วก็ Physical Projectile Attack Damage ส่วน Increase Area of Effect นี่ถ้าเกิดมี 6 ลิงก์หรือมี Tabula ค่อยใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า สามารถสลับได้ครับระหว่าง Increase Area of Effect กับ Add Fire Damage ซึ่งทดแทนกันไปก็ได้ครับ Increase Area of Effect สามารถทำให้ระเบิดที่หลังจากเรายิง Ice Shot ไปแล้วเนี่ยมันกว้างขึ้นครับ ถุงมือคีมีหรือไม่มีก็ได้ครับ key จริงๆมีแค่ 2 อย่างนี้ครับ Drill Neck กับ ChinSol เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมันสะใจขนาดไหนเอาละครับ Map Tropical Iceland นะฮะนี่ครับยิงยิ่ง pierce มอนยิ่งเยอะเรายิ่งยิงแรงครับยิ่งยิงแรงมอนก็ยิ่งตายไวนะฮะสำหรับสายนี้นะครับการที่ resist ต้องเต็มเป็นเรื่องสำคัญมากครับอ๋อนี่ครับตัว reflect ซึ่งเราจะกลัวมันใช่ไหมฮะเราใช้นี่ครับ trap ครับกับดัก ซึ่งความสามารถของ trap คือการที่เราใช้ trap ไปเนี่ยมันจะไม่ reflect มาโดนเราครับ ง่ายๆเลยคือถ้าเจอตัว reflect ตัวสะท้อน เราสามารถได้ trap ฆ่ามันได้ทั้งหมดครับ สำหรับ build นี้ผม test ด้วยการขึ้นบอสโดมินัสกับเพื่อน 2 คนนะครับสำหรับ วาว Burning Arrow ครับลิงก์กับ Trap ผมสามารถทำให้โดมินัสหายไปครึ่งหลอดได้ภายใน วิเดียวครับ สำหรับจุดอ่อนของสายนี้คือเลือดนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นสายธนูเราไม่ต้องกลัว damage ของมอนที่จะเข้ามาถึงตัวมากเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเล่น step ดีๆ สามารถเล่นได้ยาวๆเลยครับ สังเกตว่าถ้าเกิดมอนเดินเรียงแถวเข้ามาหาผมเนี่ย ผมสามารถยิงนัดเดียวแล้วมอนตายไปถึงตัวข้างหลังได้เลยนะฮะ เพราะตอนนี้โอกาสยิงทะลุของผมคือ 100% นะฮะ Ice Shot ผมยิงทะลุยันสุดขอบเลยครับ ถ้ามันไม่ชนกับกำแพงมันจะไม่หยุดยิงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆว่าถ้าเกิดมี ตัวมอนยิงทะลุไอ้ตัวมอนสะท้อนอยู่ที่ปลายสุดของฉากครับ แล้วเราลูกธนูเราบินไปโดนก็จะมีปัญหาตอนเราตายแบบไม่รู้ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงครับสำหรับ Reflect ถ้าเกิดเผลอไปยิงตายแน่นอนครับ สำหรับมอนอื่นๆไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะถึกแค่ไหนขอแค่มีตัวยืนข้างหน้าครับ แรงทุกตัวครับ เอาแมปตอบ ในที่นี้ผมอัดคลิปแล้วผมมีเรื่องจะระบายนิดนึงนะฮะสำหรับ ใครบางคนหรือใครก็ตามที่คิดจะกอบโกยจากผู้เล่นใหม่ครับผมจะแนะนำอย่างหนึ่งคือสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ของส้มไม่จำเป็นจะต้องดีที่สุดเสมอไปบางครั้งเราใส่ของส้มทั้งตัวตัวเราก็อ่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะใส่ของส้มที่มัน จำเป็นต่อบิวของเราครับบิวก็คือสายนะฮะสายของเราเราเล่นอะไรเราก็ใช้ของส้มที่มี op ที่มันพิเศษเฉพาะของเรานะฮะอย่างของผมอย่างนี้ผมเน้นชินโซเพราะว่าผมยืนใกล้ๆครับ อัพ Point Blank ด้วย skill Passive Point Blank เนี่ยจะทำให้เวลาเรายิงใกล้ๆ damage เราจะเพิ่ม 50% นะครับ สำหรับถ้าใช้คู่กับชินโซแค่ยืนยิงใกล้ๆ damage ผมก็เพิ่มขึ้น 150% แล้วนะฮะ สำหรับการดูมอน reflect นี่ แล้วแต่ตาของคนแล้วกันครับเพราะว่ากว่าผมจะมองมันทันผมก็ ตายประมาณ 30-40 รอบนะฮะตอนเซิร์ฟอินเตอร์ที่ผมเล่น แต่สักพักหนึ่งจะเริ่มมองทันครับ ไม่ว่าจะเล่น build สายไหนก็ตามถ้าไม่ใช่สาย summon มีปัญหากัน reflect ทุกตัวครับไม่ต้องห่วงว่าตัวนี้จะอ่อนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ คุ้มค่ากับ damage ที่ได้มาครับ สำหรับการฆ่าบอสเราใช้ Wild Burning Arrow นะครับ skill Wild Burning Arrow สามารถหาได้จากดันวาว ทุกๆดันเลยนะฮะ มันจะสุ่มมาหลังจากฆ่าบอสได้แล้วนะฮะมันจะมีคนโทแห่งวาวให้เราเปิดนะครับ นี่ครับสำหรับบอส ยิงใกล้ๆ3นัดตายครับ ถ้าเรากลัวเราโยน trap ไปจะยิ่งเพิ่ม damage ได้มาก ประมาณ อีก 20,000 ได้นะฮะเพราะเราโยน trap ได้ประมาณ3ครั้ง 20,000 ถึง 30,000 สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรื่อง Passive เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้นะครับอยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ แนะนำกันต่อๆไปด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปขอบคุณนะครับ